เราสามารถ
เราสามารถใส่แมวลงไปได้
โอ้ย
แอบแมวขึ้นคอนโด ก็ยังได้น่ารักมากไอเป็ดตัวเปี้ยงมากเป็ดทำไมหัวงอเลยนะลูก
แม่หนูเข้าไปในลูโก้แบ็คได้
แล้วหนูเข้าไปนั่งกันดิลูกจุเยอะมากคุณแม่ด้วยเป็ดอะ
นี่ล่ะกระเป๋าที่
น่ารักไหม
กระเป๋าแบกที่ถูกต้อง
เอามาหน่อยไม่แล้วมันฟินแล้วมันสบายมันไม่ยอมออก
อ้วน ที่ลงที่รู้ตัวว่า
อีนุ้นหัวเข้าไปนอนเลยอะ
พี่เก่ง
ต้องลงคอลิฟต์ไง
ลงลิฟต์นะเดี๋ยว
ลงลิฟต์ลงลิฟต์กลัวคนเห็น
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
มันรถมาก
เป็ดออกมาลูก
มันใหญ่มากเป็ดชอบสองร้อยเก้าสิบบาทมันก็ไปแค่ห้าร้อย
พี่เก่งเป็ดชอบไหมลูกเอาไหมแม่ซื้อให้หนึ่งไหมคะ
มาแล้วสวยมาก
นี่ดูดิแล้วเป็ดอยู่อ่ะ
แม่ แม่เขามีเครื่องมาให้เยอะ
จริงทุกคน
ไม่ได้ใส่
แล้วเป็ดไม่ใช่แมวตัวเล็กนะจะบอกให้ว่าสี่ห้าโลนะคะแล้วอุ้ย ก็ใช่ตรงนี้วันนี้พ่อไม่อยู่นะน้องก็เป็นคนดีกับมามีนะคะ
ของสำคัญเงิน
ใส่เงิน จะได้ไม่ปรี
แต่ลวง
พี่เก่งน่ารักไหม
แม่ไม่โดนลวงแต่ถ้าเราลวงก็
นางแบบเขายืนหน้าวีนแล้วนะดู ดูนางแบบหน้าวีน
บ้านไหนไปปะ
ถ้า
ลองเลย
จะบอกว่าถ้าวันนี้เราขึ้นตามคำขอไม่ได้แต่ว่าถ้าใครสนใจขึ้นไหนเลยแล้วกดได้เลยเพราะคูปองถูกสุดแต่ตอนนี้ต้นไลฟ์เดี๋ยวคูปองมันมาอ่านก็จะราคาดีนะ
จริง ใครแบบว่ามีชอบไปเที่ยวกับลูกๆของตัวเองแล้วอยากห้อยแล้วเป็ดสบายใช่ไหมลูก
อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะวันนี้เอามาเซลล์แล้ว
ไม่แล้วเป็ดดูเหมือนสบายอ่ะ
ใช่เอามาจากโปรแกรมกดได้เลยนะคะก่อนที่เรา
นอน มันนอน ที่มันนอนเมื่อกี้
ไม่ละ
จ้าเก่งมากช่วยแม่ทำงานนะพ่อพ่อไม่อยู่วันนี้น้องช่วยแม่ทำงานได้ไหม
ตัวนี้เป็น อี ยู นะคะตัวนี้เป็น อี ยู นะกันน้ำกันรอยขวดค่ะกันน้ำกันรอยขวดรุ่นนี้
อ่ะออกออกมาแม่เอามาออก
เลิศนะคะเจ๊
แสนห้าคิว
แต่แรกเอาเหรอ สิบนาทีนะ
ไม่แบบเลย
สิบห้านาที
เพิ่งจะขึ้นสองรุ่นเอง
ตีสองรุ่น
ราคา
ราคา
ราคาดีมาก
ระบบ
ไม่ก็ราคา
พี่จุ๋มรูดขนออกให้หน่อยได้ไหม มา
เอาไอ้ห่อ
ไปไปกันต่อนะคะไปกันอันนี้สบายมากเชียร์สีขาวสุดๆเฮ้ยเฮ้ยพี่จุ๋มจับ